ค่ะ สวัสดีค่ะ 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 วันนี้นะคะ มารีวิวรถนะคะ ก่อนจะส่งลูกค้าจังหวัดระยองนะคะ อ่า นี่นะคะ ก็ คันนี้ก็จะส่งค่ายทหารนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวรอทำเบรกนะคะ รอทำชุดเบรกหลัง ตอนนี้ก็มาเทสระบบก่อนนะคะ แล้วก็ลูกค้าสั่งทำเป็นกระบะไม้เปิดได้สามด้านนะคะ กระบะไม้เปิดได้สามด้าน เราก็ต้องเทสระบบก่อนนะคะว่า ระบบเบรกระบบระบบเกียร์ได้ไหม นะคะ เออ นะคะ ลูกค้าเอาไว้ใส่พวก เศษไม้นะคะ เศษ เศษไม้ แล้วก็ ขยะอะไรประมาณนี้นะคะ เออ เปิดได้สามด้านนะคะ ก็ จะสูงจากพื้นติดพื้นพอดี อันนี้เท่าไหร่อะสูงเท่าไหร่ อันนี้เจ็ดสิบเซนนะคะ ก็จะถ้าเกิดวิ่งพื้นเรียบเนี้ยก็คือจะไปได้เลย ไม่ต้องมันจะไม่ติด อ่า นี่นะคะ แต่ถ้าเกิดเป็นทางขรุขระก็จะติดนะคะ เราต้องเอากระบะขึ้น อันนี้ก็ทำหัวทำอะไรให้เรียบร้อยนะคะ เทสระบบรอจะส่งนะคะ รอทำสีนะคะ โอเค วันนี้ก็มารีวิวนะคะ รูปทรงนะคะ ให้เจ้าของรถได้ชม นะคะ ก็จะประมาณนี้ นะคะ คันนี้นะคะไม่ได้เดินระบบไฟนะคะ เพราะว่าลูกค้าเอาไว้ใช้งานกลางตอนกลางวันนะคะ อย่างเดียวแค่ใส่ประเศษใบไม้อะไรแบบนี้นะคะ อืม โอเคค่ะ